กับสบายดีและสวัสดีเด้อเอฟซกันเบิร์ดสุขสุขคนสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศกันยินดีเข้าสูส่ซอกบอลนองใจดีแซนเนลอีกแล้วมินี้กันสิพาพี่พาน้องไปหาทางลูกไปหาหมดแดงพี่น้องเอยแต่เต่าเ้ายังบุรุษลาวตาวมาอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องบอกว่าลายใหญ่ห่างพี่น้องไปกันเลยทางป่าทางดอนหมดแหละพี่น้องเอ้ยโดยเขอบฟังหอดป่าหอดดอดแล้วพี่น้องเอ้ยทางลูกทางเตาจากักอยู่ทางไหนพี่น้องเอ้ย เนี่ยแขมแดงเต้เ่อสาวผมช่างมวยลบเบาวตา u เมื่อยพี่น้องเลยพี่น้องฮ่าเอนเบืองดุก่อนพี่น้องเลยบาดแต่ดอนพี่น้องเลยทางบ้านคอยน้ะบ้านดงมาแงแพี่น้องเลยเมืองอุตมพรแควงสวรรคเขตบ้านป่าบ้านโคกพี่น้องเลยยำเห็ดยำหอนกับเพาะได้อยู่ได้กินพี่น้องเลยยำยังก็เพาะได้อยู่ได้กินยูพี่น้องเลยเป็นหนกนูปูปีกน้องพี่น้องเนาะเป็นแม่จั่นแมงอีพี่น้องเลยเป็นเห็ดเป็นหอนพี่น้องเลย เฮ็ดบดเฮ็ดขาวเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพาะพี่น้องเลยอ่าตัวพี่น้องเลยพอมีแต่ป่าแต่ดอนพี่น้องเลยลูกไปทักกับแดงจ้าไปอยู่ทางในเจ้าเอ้ยโอพี่น้องเสียงห้องท้งผุนเด้กพี่น้องเลยนไปติดตาต้องกันพี่น้องเลยตีที่หักแพืองดักหมงกูบอนพี่น้องเลยหลอดไฟหลอดดงประดำกันพี่น้องเลยไมปกุบตอกพี่น้องเลย

โดยสบายดีปลาลุงเด้อเบ่งได้แล้วป้ามันขำบึ้บบ่พอรับประหาเอิญหาสบายดีปลาลุงแม่โดยใท้เบิ่งอ่าตะหมดเลยครบพี่น้องเลยหมดหมดพี่น้องเลยอ่าต้องใส่กราหลายพี่น้องเลยฮบพี่น้องเลยอืมเตะปุ๊บ เป้งม you know, ันพี่น้องเลยตั้งเป็นเป้งบดเลยตัวกรหลายพี่น้องปู๊ปปกรหลายพี่น้องเลยตัวเมเป้งมันพี่น้องเลยตัวเมมันครบพี่น้องเลยประมาณสองถุยพี่น้องเลยโดยเฮียเจ้าเอ๊ะเฮียเจ้าละเมื่อละบาานีปลาต้นสอยละพี่น้องเลยตีเพกนเลยพี่น้องเลยต้นขี้เที่ยงเลยพี่น้องเลยโดย Ngolo lạ tào mùa, yêu pino về. Bà sống còn ở nóng, pino về. Hope luôn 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 cái luôn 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 rồi, luôn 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 เราอยู่กับประำทางมาหั่เนาะพอไะไรกินต้นเที่ยงพี่น้องเลยห่างมากระไรสูงพี่น้องเลยหังยยย่งใหญ่เลยก็สูงพี่น้องเลยแถวป่าแถวดอนพี่น้องเลยยามเฮ็ดกับลูกไปหากับพ่อได้กินได้พี่น้องเลยได้เป็นตาเป็น ลยได้ไ you, พี่น้องเลยทังลูกไปก็ได้พอได้อยู่ได้กินเขาป่าเขาดอนว่าแล้วก็เคยเนาะพี่น้องเนาะเคยไปอยู่น้ําป่าน้ําดอนแล้วเบ้าเมืองหนึ่งก็ได้พี่น้องเลยเพราะว่าคนบ้านป่าบ้านดงเนาะพี่น้องเนาะไปตั้งแต่ผู้เดียวไปพี่น้องเลยทั้งลูกทางเต้าก็ได้กบบว่าคอยญาติพี่น้องเลยเคยไปเคยมาเลยเกิดกับป่ากับดอนเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนบ้านโคกบ้านป่าพี่น้องเลย ไปเคาะไปพี่น้องเอ้ยกำลังเคาะเอาอยู่พี่น้องเอ้ยส่วนรักก็มีใช่แม่เป้งมันพี่น้องเอ้ยไข่กับไข่กับไข่ปลายพี่น้องเอ้ยไข่มากก็มีไข่ปลายก็มีพี่น้องเอ้ยส่วนรายมันเป็นแม่เป้งมาแล้วพี่น้องเอ้ยห่างสูงพี่น้องเอ้ยอกจิกพี่น้องปุ๊บของมันสูงไม่โอ้ทึ่งพี่น้งองเอ้ยห่างหนักแบบย่างอีหนึ่งพี่น้องเอ้ยปลายุกพี่น้องเอ้ย ก๊อกได้มันช่วงผนไม้บุ๋เถิงพี่น้องเลยเลยเอาทางกันต่ำผลไม้บุมีไม้ยาวพี่น้องเลยทับไม้ยาว u ลายกับครึ่งบุแพ้นาะยนิกน้อยพี่น้องเลยโดยกับพ่อแม่ไปทางอะไรกัแน่คือไม้สาวยาวพี่น้องเลยเพราะว่าลูกกับปู่จากไปพี่น้องเลยไปลูกปะเองสิบทางเอาไปไปหาลูกปะฮาไปทางไปพอได้กิน xiềng xuống non kín dụ phi nào sau dừng dao gặp sau chiều được bố khoi dù được phi nào về dù hoa kín nhà bay không hầm không ghen cái bay được sau phi nào người, lục xong con, được dụ qua mù phi nào về rồi kín hết dạ cái tên phi nào về kín thọt khay thọt nhang rồi đường khảo đường nam đang thổi đang buông phi nào về cả thằng có đục thằng pipe đi Thằng, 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 thằng lọt mưa thằng này Đi lọt mưa thằng này Lọt mưa thằng này Đây, đây chắc xong xam tuổi cái đây xong tuổi quả là phải nóng rồi Mạ nhắn này nào Pháp ra xếp, thế nào? Hả Kinh tay Nhỏ đây mạ này Kỳ la cà mau bó Mạ nhắn nó để Mặc cái mọn bó thì mọn thì nào rồi đây là cái mau à à tớ kết đúng hả bố vừa bố bố bừa thì nào rồi đã phải bố khơi kín thì nào rồi chúng lụa và cái la mau à là la đã mau đấy một kỳ hạn đấy không đẹp thầm còn cái hoàn thì nào rồi hoàn nó đi นี่กำลังแดดเพิ่มเที่ยงพี่น้องเลยนี่ไฟแดงคขาว่าย้ำมันคือผมคนตกแน่พี่น้องเอ้ฝนตกแล้วมันแดงมันสีกสศก้ัมเดี้ยหั่งนี่นี่หั่งเดี้ยหั่งนี่แง่เลี้ยพี่น้องหั่งแดงลูกเงาเลยอ๋ออ๋อจักกะมาจักกะมาเออจักกะมาเออ มากตัวได้พี่น้องเลยนี่หางตัวเต้นอยู่เลยเจ้าห้างตัวเต้นอยู่พี่น้องเลยคอยังเล่งๆอยู่หางน้อยกับหางใหญ่แล้วมันสีสูงพี่น้องเลยมันอยู่จุดต่ำพี่น้องเลยพอไม่มีเป้ถึงลายพี่น้องเลยดห้างโมเดลตัวเต้นอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเลยเตี้ยชะตาเตี้ยชะตอชะตาพี่น้องเลยครับพี่น้องใช้งงเจ้า Long mang lap, mà hơi. Savai di palo người thương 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 mà thương thằng thương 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 mà, thương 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 ออกอยู่หากินพี่น้องเลยทางลูกก็ได้ยมามเพชรโบ่าณอะไพี่น้องเลยตื่นเตะ๊ะเสศร้าไปหาเห็ดเห็ดปวกวเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดไข่เห็ดติ๊นเห็ดหญ้าเห็ดน้ำหมากน้ำมองพี่น้องเลยเป็นเตาะเป็นตาพูดนีนน้แต่ละคนลูกข่อยพี่น้องเลยก็รว่าแเล็กก็เป็นอาชีพเล็กพี่น้องเลยการสกอยู่หากินยามลูกไม้ลูกมันกับไปหาลูกไม้กับพ่อแกงพี่น้องเลยขณะนีออกลากับเป็นเตาะเป็นตาจะได้ขายพี่น้องเลยซื้อเข่าซื้อน้ำกิน ช่วงก่อนพี่น้องเลยช่วงนักหาเงินซื้อเข้าตพวพืชพืชพี่น้องเลยูกกั้วตกมาช่วงนี้กับใครขึ้นนิดนึงพี่น้องเลยทางเอเยจดีจะทางเศอเมริกาเพื่อนยื่นมือเข้ามาซอยพี่น้องเลยกับหูเพื่อนในเฟซบุ๊กพี่น้องเลยเพื่อนกระติดต่อมาทางเฟซบุ๊กกับส่งทางตรงเลยเป็นเงินเป็นยังกระไดพี่น้องเลยกับมาซื้อเข้าซื้อน้ำซื้อน้ำอยู่แน้กินพี่น้องเอยใครขึ้นแล้วพี่น้องเออใครขึ้นนิดนึงแล้วพี่น้องเอย ก็พอได้ว่าหันใจได้พี่น้องเลยตะกี้โอ้ยมุกหมุนรีได้พี่น้องเลยกับสวนอ้อยสวนข้าเนาะปาตัดตัดอ้อยดับจ้างป่าทำไร่ทำนาลูกกาลูกมุกเหตุงานทั่วไปพี่น้องเลยขอแต่ว่ามีงานพี่น้องเลยเห็ดเบิอถุกสิ่งทุกอย่างกับบริลีจากงานพาฮุบดุฮุบเต่าไปพี่น้องเลยกับบริคอยอยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องเลยคำจาเห็นเฮือนน้ำเสือเด็กเดินถึงเืนจะกเห็นเฮือนพี่น้องเลยจ้างเสร็จแล้วพี่น้องเนาะ การสอกอยู่หากินในความบ่มีพี่น้องเอ้ลูกลร้คนพี่น้องเอ้ลูกหาสาวพี่น้องเอ้โดยลูกหาสาวพี่น้องเอ้ก็หาสาวกินําพี่น้องเอ้เขาป้องเขาโลเขาสารอาหารแห้เนา่ะพี่น้องเนาะเขาเขาแพงพี่น้องเอ้ช่วงนะแห้เต็กพี่น้องเอ้โลหนึ่งสิบแปดสิบเก้าพันเขาโลหนึ่งพี่น้องเอ้เขาสารจำเป็นสื่อมาต้มมหุงกินพี่น้องเอ้เนี่นี่ก็โลหนึ่งสิบสี่พันพี่น้องเอ้ ีขึ้นสิบหานี่แหละพี่น้องเอ้ยโดยยังสิบชีโยกพี่น้องเอ้ยขอไปซื้อมะนากระไดทางเอ้ยจะดีเป็นผักเงินมาก็ไปซื้อหาสิบโลพี่น้องเอ้ยนี่ก็ยังเคขึงสอบพี่น้องเอ้ยไก่สิบเป็ดแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อหาสิบโลข่าสารพี่น้องเอ้ยซื้อในุ่มซีขาเจ้าพี่น้องเอ้ยนี่ครับได้ลงเคขึงสอบแล้วพี่น้องเอ้ก็กินอินลงอุ่นแล้วพี่น้องเอ้ก็ไข้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้แตะกี้โอวได้ข่าวโลหนึ่งสองโลมาต้มสุลูกกินพี่น้องเอ้ย ถูกทรมานเลยพี my opinion, my my okay. ่น yeah, ้องเลยผมจักเงินลูกไปรงเยเนาะพี่น้องเนาะยังจักยาพี่น้องเลยผมจักเงินหาลูกหาลูกไปรงเรียนแน่พี่น้องเลยแม่ใตหน่อยพี่น้องเ้ยผมจักค้าเงินซื้อเข้าผ่จักคงกินพี่น้องเลยคงกินกับกินไปสั้นเลยพี่น้องเลยกับบุษมขั้นไปดอกพี่น้องเลยคงอยู่คงกินกระไ้เนาะพี่น้องเนาะขอแต่ว่ามีข่าวกินพี่น้องเลยจุดนักคือเข่าเลยพี่น้องเลยลูกหลายคนนาะพี่น้องเนาะ มีเขากินแล้วโอ้ดีใจหลายพี่น้องเลยทางข่อยผูกเป็นพ่อเป็นแม่กะเห็นลูกได้กินก็ดีใจเลยพี่น้องเลยตอนนโอ้หน้าเหี่ยวหน้าหุบนอะพี่น้องเนาะลูกก็งอนงอนแงะแงะพี่น้องเลยเพื่อสิตื่นมาเพื่อสิหาเข่าได้มาๆพี่น้องเลยพาลูกม่ลูกตอกเนาะตื่นมากก็แต่จะเศร้าไปพาลูกพ่เต้าไปป่าไปดอนพี่น้องเลยอาศัยกินแต่น้ำอะไรพี่น้องเลย เพราะเขาย่างบ่มีเขามาตอนเช้าพี่น้องเลยเนาะช่วงนั้นพี่น้องเลยหาเพื่อได้เครื่องมาขายนะพี่น้องเนาะหาลงลงานูกตอกหาที็ดหาหอนมาขาย <c oughs> เพื่อจะไปขายมาแล้วก็ได้บไปขายในบ้านพี่น้องเลยแล้วก็มาเข่ามาทางในบ้านเลยได้พี่น้องเลยแล้วก็เป็นได้ข้าวสารแล้วก็มา,าที่ทงยางออกมามา,มามาละหอนแล้วก็นึ่งพี่น้องเลยเพื่อจะกินข้าวเช้าแล้วก็จนใกล้ทีเทียงอยู่ได้พี่น้องเลยจากคำาไใดพี่น้องเลยพรอบป่าความบ่มีพี่น้องเลย กะสู่ไปพี่น้องเลยก็อดเกาเหื่อนน้องพี่น้องเนาะในความบ่มีในภายกะสิเคยประสบประการอยู่พี่น้องเลยกับภาบ่เคยประสบประการแล้วกะบบวชักพี่น้องเลยกับภาเคยประสบประการแล้วกะสีหูน้องพี่น้องเนาะกะบบวถือแล้วกะบบวชาวะเสกันน้องพี่น้องเนาะกะไภถือแล้วกะน้ำตาเสดทุกข์เขากันพี่น้องเลยความบ่มีก็ะลุกหลายคนพี่น้องเลยโดยกับเบิดพื้นหาพี่น้องเลยสั้นกะ lụ bố nhai nhau phía nó chắc sẽ đây phía người cả hà bay sụ bay phía nhau người khỏi bên khỏi bay phía nhau người nó về lẽ phía nhau người lái tự đây phía nhau người thằng đề này cái chẳng khải và thằng cả một đề cái này ta cái tà nó nhỏ, à, nó kết bóng lúc nữa ta lái tự xong sàn tuổi phía thế là sao lụ cái này

ท่อน้ำเชื้อหลอดสราท่านท่อำเช้อหลอดนทอนำเสร็จพี่น้องเลยวมนนี้มัตายไปพี่น้องเลยท่อน้ำเชื้แม่มันก็ตายพี่น้องเลยขอขอบคุณขอบใจเด้อสิ่งสิเข้ามาชมคลิปคอยคลิปนี้ก็ให้เจ้าซีเจ้าสุขกายส,สุขใจส,สุขกายส,ส,ส,สบายใจความเจ็บจะได้ความไข่จะ,ไขจะมีเอฟซี FC ที่หักแพงเบดิดขุ่มงคูบ่บอลเบิดสมองสูนแจทั่วโลกและพี่น้องเลย ก็ส่ง้ทยปีเก่าเนาะก็ตอนหักปีใหม่ก็ให้อยู่ดีมีแหงเบิด์คู่ค,คูคนเบิดสุมงสุบอนเอฟซี่ีหักแพงแล้วก็ให้รับให้รวยเฮงปังๆเดินทาง้วยความตลอดปลอดภัยกินบ่อยบกยบ่อยลงบ่อยบกเป็นหา่หานบ่อยขาดเป็นวังเอฟซี่ีหักแพงเบิร์ตูมงคู่บอนให้รับให้รวยเดินทาง้วยความตลอดปลอดภัยไปบ่อยค้ามาบ่อยของ อยู่ดีมีแหงให้สุขภาพแข็งแรงให้มันให้ยเนื่องไม่คูู้่คู่คนหลับไา่รวยเฮงๆปังๆนี่กะกดไร์กดแซ่เด้อคลิปนี้ก็ได้พอมีกำลังใจเห็ุคลิปต่อไปพี่น้องเลยทางขช่องคอยกับบอนงใจดีแชนแนลเนาะคนไร์คนแห่คนนี้พอมีกำลังใจเหตุคลิปต่อไปไหมถ่ายพี่แหนองบึงถี่ไปที่มาเนาะพี่น้องเนาะกดไร์กดแซ์กดติดตาม เป็นกำลังใจถ้ามเอานงว่าพิพิตรอาการใดกับคอโทษ้ออภัยนำพีน้ำนองเัฟทีหักแพงเมมงบิรดคู่มงคุบอนเบิดสมองสูเจคลิปนี้กับไปแล้วพี่น้องขอคับว่าสบายดีสบายดี